สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม ใน YouTube ผมนะครับ ผมอาจารย์เจี๊ยบ นะ YouTube ผมก็คือ Pai Kub Jeab นะครับ ก็ จาก จริงๆก็คือด้านวิชาการของผมนะครับ ที่ผมเอามานำเสนอและอธิบายให้ พวกเราได้ ชมและได้ฟังกันนะครับ ส่วนมากก็จะมาจากการ ติดตามดู feedback จากผู้ใช้รถเจ้าของรถ ที่อยู่ในคลับนะครับ ที่อยู่ในคลับทั้งหลายนะครับ ก็จริงๆก็คือ คลิปนี้คือเรื่องนี้นะครับ ผมได้เคย พูดเอาไว้แล้วในคลิปใน10ยอดฮิตปัญหายอดฮิตนะครับ แต่ว่าอาจจะ ไม่ละเอียดมากนักเท่าที่ควรนะครับณวันนี้ผมก็จะมาเจาะจงนะครับ เฉพาะ ปัญหานี้ ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ เรื่องที่ผมกำลังจะ อธิบายให้พวกเราฟังนะครับ อย่างละเอียดและก็จะมีรูปภาพประกอบนะครับ วิธีการแก้ไขวิธีการปฏิบัตินะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับ เจ้าของรถเท่าไหร่นักนะครับ อาจจะเจาะจงตรงโดยตรงไปที่ อู่ซ่อมและก็ช่างซ่อมนะครับ รถที่ผมกำลังจะกล่าวให้พวกเราได้ฟังนะครับ ก็คือ Mazda BT50 Pro นะครับ และ Ford Ranger T6 นะครับ หรือ Ford Ranger T6 ตัวยุคแรกๆนะครับ ยุคแรกๆนะครับ อาการของมันก็คือ น้ำมันเครื่องรั่วที่ท้ายเครื่อง นะครับ น้ำมันเครื่องรั่วที่ท้ายเครื่อง ผมบอกให้เลยนะครับว่ารั่ว ทุกคันนะรั่วทุกคันเมื่อใช้ไปสักระยะเวลาหนึ่งรั่วทุกคัน นะครับ และถ้าหากเราเปลี่ยน ซีลท้ายเครื่องแล้ว อย่างไม่ถูกต้อง มันก็จะกลับมารั่วอีกนะครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนไประยะหนึ่งไม่ยาวหรอกครับ เดี๋ยวมันก็รั่วอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำไมมันถึงรั่ว แล้วทำไมมันถึงแก้ยากนะครับ และจะต้องทำอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์เจี๊ยบจะมา แนะนำแล้วก็อธิบายพร้อมกับภาพประกอบนะเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆก็คือตัวรถผมหาไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปดูที่ตัวรถนะครับ พวกเราดู ภาพประกอบที่อาจารย์จะแนบให้ก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สาเหตุที่ซีลท้ายเครื่องรั่วประจำนะครับทุกคันผมบอกเลยทุกคัน ไม่ช้าก็เร็วนะครับทุกคันนะครับรั่วหมดเลยครับนะครับ ในคู่มือประจำ ในคู่มือซ่อมนะครับ ไอซีลท้ายเครื่องเนี่ยครับในคู่มือซ่อมนะครับ เขาระบุให้ บีบซิลิโคนทับไปบนซีลยางที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ให้บีบซิลิโคนทับไปซิลิโคนแบบกลมๆนะห้ามป้ายนะครับห้ามป้ายแบนๆนะครับให้บีบเป็นแบบหลอดไอยาสีฟันนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง3มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง3มิลอย่างต่ำนะครับบีบทับไป บนซีลยางที่มีอยู่ที่ ซีลท้ายเครื่องนะครับแล้วถึงประกอบเข้าไปนะครับ สิ่งนี้นะครับ โรงพยาบาลประกอบเครื่องยนต์นะครับที่ประกอบเครื่องยนต์เขาไม่ได้ปฏิบัติ ตามคู่มือซ่อมนะครับเขาไม่ได้บีบนะครับเขาไม่ได้เพิ่มซีลยางเข้าไป เขาไม่ได้เพิ่มซิลิโคน ทับเข้าไปนะครับ เขา เอาซีล ท้ายเครื่องประกอบเข้าไปเลยนะครับประกอบเข้าไปเลยนะครับเนื่องจากว่าซีลท้ายเครื่องมันมียางอยู่แล้วแต่มันไม่พอครับมันไม่พอนะครับ ทำแบบนี้นะครับ มันก็ยังรั่วครับมันก็ยังรั่วครับนะครับ จุด สำคัญเลยนะครับจุดสำคัญแต่ทำยากหน่อยนะครับทำยากนะครับหรือเยอะนะครับทำยากนะครับแต่ถ้าจะแก้ให้หายขาดต้องทำนะครับต้องทำนะครับแต่ว่ายากนะครับ เครื่องยนต์นะครับที่ใช้อยู่ใน BT50 Pro และก็ใช้อยู่ใน Ford Ranger T6 เนี่ยนะครับ เป็นเครื่อง บล็อก shock block นะ shock block หรือว่าคือไอ้บล็อกเครื่องนะครับไม่รวมฝาสูบนะครับ มันจะประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับเขาเรียกว่าบล็อกส่วนบนกับบล็อกส่วนล่างนะครับบล็อกส่วนบนกับบล็อกส่วนล่างบล็อกส่วนล่างนะครับไอ้บล็อกไอ้ตัวไอ้ฝาประกอบนะครับ มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนบนจะเป็นเหล็กหล่อนะครับเป็นเหล็กหล่อนะครับ นี่เวลาประกอบเข้าไปก่อนที่จะประขันให้แน่นนะครับมันจะต้องมีการนำไอ้ alignment ต้องมีการ align ก่อนนะครับ โรงงานประกอบเขาจะไปเน้น align ด้านหน้าที่เอาฝาครอบหน้าเครื่องไปโปะนะครับเขาจะไปเน้น align ตรงด้านหน้าเครื่องเขาไม่เน้น align ด้านหลังเครื่องนะครับด้านหลังเครื่อง gap มันนะครับระหว่าง เหล็กหล่อและอลูมิเนียมนะครับมันจะเหลื่อมนะครับมันจะเหลื่อมมันเยอะเลยมากๆเลยนะครับมันจะเหลื่อมมันเยอะ เราลองสังเกตดูเราลองนึกภาพดูนะครับ นึกภาพดูนะครับว่า ถ้าหากว่า หน้าแปลนมันไม่เรียบมันไม่เสมอกัน แล้วเราเอาอะไรไปใส่เอาไปครอบเอา ซีลท้ายเครื่องเนี่ยไปครอบซีลท้ายเครื่องของ BT50 Pro และของ T6 เนี่ยมันจะเป็นฝานะครับมันจะเป็นฝานะครับมันไม่ใช่แค่ซีลนะครับมันเป็นฝามาพร้อมกับฝาเลยนะครับนี่ฝานี่มันก็อะไรมันก็หน้าแปลนมันก็จะตรงนะครับเมื่อระดับของไอ้ หน้าแปลนไอ้บล็อกเหล็กหล่อและอลูมิเนียมเนี่ย ไอ้ จุดสัมผัสกันเนี่ยมันไม่ตรงมันไม่เรียบนะครับมันจะมีระดับที่ว่ามันต่างกัน เวลาเราประกอบซีลท้ายเครื่องเข้าไปเราขันให้แน่นซีลท้ายเครื่องมันจะโก่งมันจะงอนะครับมันจะงอพอมันงอปั๊บนะครับมันก็จะไป บังคับให้ไอ้ ปากซีล ไอ้ท้ายเครื่องเนี่ยมันเผยอมันเปิดอ้านะครับแล้วน้ำมันก็จะรั่วนะครับน้ำมันก็จะรั่วเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องปรับไอ้ บล็อก ไอ้เสื้อส่วนล่างของบล็อกเนี่ยนะครับให้มันตรง กับไอ้ เสื้อเหล็กหล่อนะครับเราต้องปรับนะครับการปรับทำยากมากครับทำยากนะครับเราต้องคลายน็อตออกหมดเลยเราต้องถอดมาเมื่อคลายแล้วเรามันจะเป็นซิลิโคนที่เขายาไว้เราก็ต้องแกะออกมาหมดเนี่ยนะครับแกะออกมาแล้วมาล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ยาซิลิโคนแล้วประกอบคืนเข้าไปแล้วก็ดันนะครับดันด้านหน้า ด้านหน้ามันจะอะไรหรือไม่อะไรช่างมันนะครับว่าด้านหน้าเราเอาซิลิโคนโปะหนาๆได้แล้วมันเราเห็นได้ง่ายแต่ด้านหลังเนี่ยถ้าเราจะแก้ไขมันทำยากครับเราต้องถอดเกียร์เราต้องถอดอะไรทุกอย่างมาเยอะแยะมหาศาลนะครับแก้ยากนั้นเราเอาด้านหลังนะครับโรงงานเขาเอาด้านหน้านะครับโรงงานประกอบเขาเอาด้านหน้าเขาไม่เอาด้านหลัง มาฉะนั้นแล้วก็คือ ซีลท้ายเครื่องรั่วทุกคันครับผมบอกเลยนะรั่วทุกคันนะครับไม่มีคันไหนไม่รั่วรั่วทุกคันช้าเร็วใช่ไหมเลยนะรั่วทุกคันไม่ไปไม่รอดครับไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเรา ช่างนะครับให้ปรับนะครับเอา ระดับด้านท้ายด้านหลังเป็นหลักนะครับด้านหน้าช่างมันปล่อยมันนะครับด้านหน้าปล่อยมันไปเอาด้านหลังเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้เราดูรูปประกอบนะครับให้เราดูรูปประกอบนะครับก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำนะครับทำตามที่อาจารย์แนะนำนะครับ แล้ว หลังจากที่ เราประกอบไปแล้ว เรา อะไร บล็อก ไอ้เสื้อบนและเสื้อล่างให้มันได้ระดับแล้วเราก็ขันแน่นนะครับการขันแน่นก็คือค่อยๆไล่ตาม นะครับมันจะมีสเปคมีสูตรมันอยู่แล้วนะครับก็คือไล่ขันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนในการประกอบฝา ซีลท้ายเครื่องเข้าไปนะครับ จริงเวลาถ้าเราซื้อมาใหม่มันจะมีฝารอง กันบาดอยู่นะครับกันบาดเราต้องใช้นะครอบแล้วก็จะดึงออกนะครับนั่นคือให้เราก่อนที่เราจะใส่นะครับ ใส่ไอ้ซีลท้ายเครื่องเข้าไปให้เรายาบีบซิลิโคนนะครับ sealant เนี่ยนะครับบีบทับไปบนไอ้ซีลเดิมที่มันมีอยู่ที่ฝาอยู่แล้วบีบทับไปเลยนะครับอย่าเอามือป้ายให้มันลูบๆไปนะครับใช้ไม่ได้นะครับต้องบีบนะครับบีบให้เป็นแบบไอ้เป็นท่อไอ้แท่งกลมๆเหมือนยาสีฟันหลอดยาสีฟันขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่3มิลนะครับอยู่ที่3มิลลิเมตร นะครับบีบทับไปนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ถึงไปใส่ประกอบเข้าไปดันเข้าไปนะครับตรงๆนะครับคือไอ้แล้วก็มันจะมีไอ้ตรงไอ้ซีลเนี่ยครับมันจะมีช่วงกลางๆเนี่ยมันจะเป็นรอยต่อนะครับดูภาพประกอบนะครับดูภาพประกอบเลยนะครับ ตรงนั้นให้เราเพิ่ม sealant เข้าไปให้มากเป็นพิเศษนะครับเพราะตรงนั้นมันเป็นช่วงรอยต่อ ระหว่างไอ้ บล็อกอลูมิเนียมและบล็อกเหล็กหล่อนะครับเพิ่มเข้าไปตรงนั้นทับเข้าไปให้เยอะเป็นพิเศษนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราถึงประกอบเข้าไปนะครับสำคัญนะครับเราต้องปรับหน้าแปลนของ เหล็กเสื้อเหล็กหล่อและเสื้ออลูมิเนียมด้านล่างเนี่ยให้มันตรงกันก่อนนะครับถ้ามันไม่ตรงเราใส่ฝาครอบเข้าไปพอเราขันน็อตยึดฝาครอบซีลแน่นๆ ฝาครอบมันจะแอนมันจะโก่งมันพอมันโก่งก็ปากซีลมันจะเปิดนะครับแล้วมันก็จะรั่วนะครับยังไงก็รั่วครับยังไงก็รั่วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำนะครับเราต้องทำนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับคือเวลาเราถอดมานะครับเรายกเกียร์มาเราก็ ถือโอกาสตรวจสอบเลยนะครับว่าไอ้ เกียร์เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าหากว่ามันดูไม่ดีก็คือก็เปลี่ยนไอ้ slave cylinder หรือไอ้ลูกปั๊มคลัตช์ไปด้วยเลยเพราะมันคือในค่าแรงมันถอดเกียร์ออกมาแล้วมันทำมาแล้วนะครับถอดมาแล้วนะครับ <coughs> มันก็ <coughs> อาจจะทำให้ไม่เสียเวลาไปอีกนะครับ โอเคนะครับนั่นก็คือ การแก้ไขน้ำมันเครื่องรั่วที่ท้ายเกียร์ ไอ้ที่ท้ายเครื่องขอโทษครับที่ท้ายเครื่องนะครับ ท้ายรายการนะครับผมจะมีสเปคค่าขัน torque นะครับค่าขัน torque ของ แต่ละจุดให้พวกเราได้ ปฏิบัติตามนะครับคือการขัน torque นะคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับนั่นก็คือหลังจากที่เราประกอบทำข้างหลังเสร็จเรียบร้อยนี่มาใส่ฝาเข้าข้างหน้า นะครับมันเราก็จะเห็นเลยนะครับ บล็อกเหล็กหล่อด้าน กับไอ เสื้ออลูมิเนียมที่อยู่ด้านล่าง ระดับมันก็จะเผยอกันละนะครับเนื่องจากเราเอาข้างหลังให้ตรงข้างหน้ามันก็จะเผยอ นะครับแล้วข้างหน้าเผยอเพราะฉะนั้นก็คือก่อนที่เราจะประกอบฝาครอบเข้าไปไอ้จุดรอยต่อตรงนี้บีบซิลิโคนบีบกาวให้มันเยอะเป็นพิเศษนะครับเพื่อมันจะไปชดเชยนะครับไปชดเชยกับไอ้ ระดับที่มันไม่ได้ระดับไม่ได้ขนาดนะครับ บีบให้มากเป็นพิเศษนะครับเช่นเดียวกันครับเวลาเราบีบซิลิโคนนะครับให้เราบีบเป็นหลอดนะเป็นแท่งนะครับเป็นกลมๆนะครับอย่าเอานิ้วป้ายนะครับนิ้วป้ายมันใช้ไม่ได้ผลแล้วเละเทะนะครับให้บีบเป็นกลมๆนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่3มิลนะครับเมื่อเรา ประกอบเข้าไปนะครับไอ้ ที่มันเป็นหลอดของไอ้ซิลิโคนเนี่ยมันก็จะถูกกดทับแล้วก็มันก็จะเข้ารูปของมันเองนะครับแต่ถ้าเราป้ายมันบางมันแบนเกินไปนะครับมันอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้มันไปซีลหรือ ซีลระหว่างฝากับ ตัวเสื้อได้นะครับ พอเข้าใจอย่างครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ นะครับไอ้สเปคขัน torque นะครับเราก็ไปดูเอาท้ายรายการนะครับของอาจารย์เจี๊ยบโอเคนะครับพอเข้าใจแล้วนะครับซีลท้ายเครื่องรั่วนะครับแก้ไขให้ถูกต้องแล้วก็หายถาวรแก้อย่างไรนะครับโอเคครับสวัสดีครับ